สวัสดียามเช้าทุกๆคนครับผม สวัสดี สายทำมาหากินครับผม สายลุยสายเลาะ OFFICIAL คนแล้ว ขณะนี้อยู่บนถนนวิภาวดีครับขาออกกทมนะครับผม ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยครับเช้าๆรอบแรก ยังไม่ได้ครับ เพิ่งไปส่งเจ้านายไปโรงเรียนครับผม ส่งเจ้านายเสร็จก็จะมา เจ้านายเข้าโรงเรียนแล้วก็จะมา กินข้าวกินกาแฟ กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนครับผม แล้วค่อยลุยต่อ ยาวๆกันไปครับผม วันนี้ แล้วครับจะมุ่งกินข้าวกินปลาเสร็จก็จะมุ่งหน้าไปนวนคร เลาะเลาะเลาะไปเรื่อยครับผม ก็จะไป ล้างรถ แล้วก็เที่ยงครึ่งมารับลูกค้า รับอาจารย์หมอไปส่งที่โรงพยาบาล ฝากไว้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจเดินทางออกต่างจังหวัด หรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม หรือไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวให้นะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผมแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง รถสะอาดนั่งสบาย คนขับอัธยาศัยดีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ขับรถทางไกลได้ ขับรถทางไกลได้ไปดูรีวิวได้ครับผมที่เพจ แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม ชื่อนี้การันตีด้วย ผลงานครับผมมีรีวิวให้ทุกท่านดู ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดติดต่อมาได้ครับผม 0926143880 หรือ add ไลน์มาเลยครับผม เบอร์นี้ add ไลน์มาได้ครับผม ติดต่อมาได้เลยช่วงนี้ว่างๆครับผม ก็จะหาเลาะ อยู่ในกรุงเทพครับ ถ้ามีออเดอร์ต่างจังหวัดก็จะ มุ่งหน้าครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับผมกับ แท็กซี่ สายลุย บริการทุกท่านอย่าง ปลอดภัยอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มาใช้บริการนะครับผม ตอนนี้ก็จะถึงร้านข้าวแล้วครับผม จะถึงร้านข้าวแล้วสี่มุมเมือง ขอทำการจบ ไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ จบไลฟ์จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปหารับประทานอาหารก่อนครับ จะถึงสี่มุมเมืองเลยครับผม